สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ วิเชียรบ้านทุ่ง วิเชียรบ้านทุ่งนะครับ วันนี้พาคุณผู้ชมมาชมการเลื้อยไม้ นะครับ การเลื้อยไม้ด้วยช่างที่มีความชำนาญเป็นพิเศษนะครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่ ได้ปลูกไว้ประมาณไม่น้อยกว่า 15 ปีนะครับเป็นต้นเทียมนะครับ ต้นเทียมยอดสะเดาที่เราใช้ยอดมาจิ้มน้ำพริกนะครับ แล้วก็เนื้อไม้แข็ง เป็นเนื้อไม้แข็งนะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่ง ถึงเวลาที่จะต้องแปรรูป ตั้งใจไว้ทำโต๊ะเก้าอี้นะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันนะครับ คุณผู้ชมครับ ตามผมมาดูตามผมมาดู เนี่ยจังไอ้ที่บากตรงนี้ต้องทำเป็นนะใช่ใช่ นี่ครับคุณผู้ชมครับ เนื้อไม้นะครับลำต้น สวยงามมากนะครับ ยาวเฟื้อยเลย ก็ประมาณ 2 เมตรกว่าๆนะครับ นี่จะเลื่อยแปรรูปเป็นแผ่นๆนะครับ อันนี้นะครับคุณผู้ชมครับไว้ทำขาโต๊ะ หรือขาเก้าอี้นะครับ ซึ่งเป็นเนื้อไม้ลายสวยงามมาก ก็ประมาณ 10 กว่าปีแล้วนะครับ ปลูกเองนะครับ นี่สวยงามครับ แปรรูป เป็นโต๊ะเป็นเก้าอี้นะครับ นี่ครับไม้อย่างนี้หายากครับคุณผู้ชมครับ เพราะเป็นไม้เนื้อแข็ง
ครับ ไม่เกี่ยวนะ
ฮะ
ไปก่อน
ในสวนน้องบีแห่งนี้นะครับ ซึ่ง ไม้ เนื้อแข็งนะครับที่ปลูกไว้10 กว่าปีแล้ว
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out.
ครับอย่าลืมนะครับคุณผู้ชมครับชม
Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out.
คลิปวิดีโอคลิปนี้ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งทั้งหมดให้ด้วยนะครับจะขอบคุณมากทีเดียว